กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมบัตเตอร์ทีวี วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปแนะนำเพื่อนของผมทั้ง สามสิบเอ็ด คน รวมถึงผมรวมรวมถึงผมด้วย เป็นไงกันบ้างไปดูกันเลย เอาคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยครับผมเพราะผมถ่ายตอนเย็นครับผมตอนนี้ตี เออตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมก็ขออภัยด้วยคลิปนี้ยาวหน่อยเพราะเพื่อนทั้งสามสิบเอ็ดคนรวมผมด้วยนะสามสิบเอ็ดคนนั้นนะเฮ้ยเราไปดูกันเลยว่ามีใครมั่ง หนึ่งเลยผมจะเอาเลขที่หนึ่งก่อนเลยครับผมบางทีอ่ะผมจำเลขที่ของเพื่อนไม่ได้นะครับผมผมก็เลยเออจะเอามามั่วๆนี่แหละเออ จากเลขที่หนึ่งเลยบางคนจำได้บางคนจำเลขที่ไม่ได้โอเคเลขจากเลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่งก็คือนนท์ เดี๋ยวผมจะโชว์หน้าตานนท์ให้ดูครับผม ติ้ง นี่นะครับผมนนท์ตัวเขาจะอ้วนนิดนึงนะครับผมตัวเขาจะอ้วนนิดนึงที่จริงแล้วผมใส่ชุดให้เขาด้วยนะครับผมสีขาวแต่ว่าเออมันพอผมปรับให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมก็เขาจะตัวสูงกว่าผมนิดนึง นี่มันไม่นิดหนึ่งแล้วอ่ะในเกม เออผมสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเออผมไม่รู้ว่าเขาสูงเท่าไหร่ แต่ตอนต่อแถวอะหน้าเสาธง เออเขาอยู่ด้านหลังตอนต่อแถวหน้าเสาธง อ่ะเขาต่อไปเลยเขาเป็นผู้หญิง นะ เดี๋ยวผมจะใส่เขาให้ดูแต่ว่านุ่นออกไปก่อนได้ไหม ได้ได้ได้เลยได้เลยพัตเตอร์
อร่อย มันดู
บายแล้วแบบ ก็จะประมาณนั้นแหละเออ ก็คนนี้ผมลืมบอกไปเขานิสัยดีนะเออแล้วเออเขาทำอะไรจนผมอย่างเช่นเหยียบเท้าผมอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอะไรไหมนิสัยดีอยู่ นะครับผมคนต่อไปเลยจะเป็นผู้หญิงผมเซดู ติ้ง คนต่อไปนะครับผมก็คือแกะนั่นเอง นี่ผมไม่รู้ว่าแกะตัวเตี้ยเท่านี้ได้ไหม นะก็ตัวเขาเออสูงอีกนิดนึงแล้วผมไม่รู้ว่าไซส์ประมาณไหนผมไม่ได้วัดด้วยว่าตัวเขาเออ ถึงเออสูงประมาณไหนนะครับผม เอ้ก็จะเป็นประมาณนี้ อ้าวผมลืมบอกไปที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเพราะว่า ถ้าผมขึ้นมหนึ่งแล้วผมจะคิดถึงเพื่อน เพื่อนพวกนี้ไปตลอดกาลเออแต่ว่าโฆษณาใกล้มาแล้วนั่นน่ะ เออ เฮ้ยตัวไหนมันขึ้นวะ เฮ้ stop อะ กว่าที่เขาจะขึ้นนานมาก เออ พูดง่ายก็คือก็เป็นผู้หญิงอะเออ เขาก็เออตัว เออ ผมเรียกว่าเตี้ยได้ไหมนะเออตัวแบบเล็กนิดนึงนะครับผม เออก็หน้าตาก็แบบ พูดไงเนี่ย อ่ะก็ไม่รู้แหละเออก็ก็ไปแล้วแกะว้าไปเลย เออพูดผมพูดเล่นนะพูดเล่นผมจะลบ เอ้ยไม่ได้ เอาไปได้เลยแกะอ่ะไปไปไป
ดูหน่อย
โอเคเออยิ่งกว่า Enderman อีกอ่ะคนต่อไป คนต่อไปครับผมเดี๋ยวผมเสกเขา ก่อนนะติ้ง คนต่อไปนะครับผมโบเต้ นี่แหละเพื่อนสนิทของผมที่แท้จริงแต่ว่าที่จริงแล้วโบเต้เขาไม่ได้เตี้ยขนาดนี้นะ เขาเออสูงประมาณหน้าอกนะ แกะอาจจะสูงประมาณสักประมาณคาง นะครับ แต่โบโบเต้เนี่ยเตี้ยมากที่สุดในห้องแล้วของผมฉันไม่ได้เตี้ยนะ เตอ ก็ดูเองดิ โอ้สูง สูงเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดน่ะจะไม่เตี้ยได้ไง ดึง อืมใส่ sound effect เองด้วยไม่ต้องตัดต่ออ่ะไปได้แล้วเต้ อย่าใช้ความรุนแรงนะ เฮ้ยใช้ความรุนแรงแล้วเหรอหยุดนะ ไปแล้ว คนต่อไปก็จะเป็นผู้หญิงนะครับนี่ผู้หญิง ก็เขาชื่อว่าไปนะครับผมเป็นผู้หญิงนะครับผม โอเค เอ๊ะผมจะเออให้ดูเพื่อนคนเก่าดีไหมอะ อ่ะเอาวันนี้ดีกว่าเพื่อนคนเก่านะเพื่อนที่เขาเออออกและออกจากโรงเรียนแล้วเออไปเรียนโรงเรียนอื่นนะ สำหรับเพื่อนผมนะเออผมก็ค่อยถาม อี พี สองแล้วกันนี่ อี พี หนึ่ง เพื่อนที่ยังไม่ออกครับผมไปครับผมเป็นผู้หญิงใช่ แล้วเขาอ่ะเออ เตี้ยนิดนึง แล้วเขาก็หนักมากกว่าผมด้วย โอ้โห เป็นผู้หญิงประมาณเนี้ยเตี้ยกว่าผมนิดนึงหนักมากกว่าผมอีก โอ้โหนี่มัน Amazing จัด โอเคไปได้แล้ว ไม่ต้องให้พูดอะไร คนต่อไปเลยออฟ ที่จริงแล้วออฟเอ่อสูงนิดนึงนะครับผมเออสักประมาณคาง เช่นเกินเออเช่นเดิมครับผมแต่ว่าผมทำให้ตัวสูงดีกว่าครับผมถ้าผมทำให้ตัวเตี้ยน่ะสักประมาณนี้ เดี๋ยวเขาด่าผมนะ เขาเกิดก่อนผมอีกเขาเกิดปีสองพันสิบสาม นะครับ เออเขาเกิดปีสองพันสิบสามแล้วผมเกิดปีสองพันสิบสี่ เออแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาสูงเออประมาณคางผม ไม่รู้อะสูงเท่าไหร่แต่ผม แต่ว่าเขาอยู่หน้าผมนะเออเวลาเขายืนต่อแถวอะ สงสัยเขาน่าจะ สูงนิดนึงสักประมาณเท่าคางครับผมแล้วโฆษณาก็ขึ้นมาบ่อยจังเลยนะเอ้ยแล้วก็ เขาเท่าคางผมนะเออ ว่าใครตัวเออตัว เออ ว่าไงตัวเล็ก นั่งอยู่ด้านหน้านะครับผมใครตัวสูงไปอยู่ด้านหลังเนี่ย อยู่ด้านหน้าผมก็น่าจะสูงนิดนึงนะผมเรียกว่าเตี้ยไม่ได้หรอกนะ มันเพราะมันคลิปนี้มันคือคลิปตลกนะ ที่พูดคำหยาบไม่ได้โอเคไปเราไปเลยเอาไปเอาไปไปไปเอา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 ไป คนต่อไปนี่ก็คือแอมมี่นะครับผมคนต่อไปคือแอมมี่ เขาเป็นผู้หญิง เขาน่าจะไม่สูงประมาณเท่าเออสูงเขาน่าจะไม่เขาน่าจะสูงประมาณผมไม่รู้ประมาณอะพวกเกมเออเมลอนอเมริ เมลอนพาหรือเปล่าผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้ว เขาเออตัวของเขาอะจะไม่เหมือนในชีวิตจริงนะครับผม อ่ามันจะมีตัวละครเป็นเออ บักแตงโมเอ้ยเป็นแตงโมแล้วก็ฟักทองข้าวโพดแล้วก็แอปเปิลนะเย่ก็ประมาณนี้ มันไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าผมบอกก่อนนะ เพื่อนคนเนี้ยผมเขาฟูเขาเทพจะไม่เคยตัดผมเลยคลิปนี้มันต้องยาวมากแน่ๆผมน่าจะทำ อี พี สองนะครับผมเพราะคลิปนี้น่าจะยาวโอเคไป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  คนต่อไปเอาคนต่อไปไม่มีนี่แล้วคนต่อไปคือใครวะ เออผมนี่ไงคนต่อไปคือผม นะคนต่อไปคือผมเข้าใจไหมคนต่อไปคือผมเพราะมันคือคลิปตลกเข้าใจ คือผมเข้าใจ คือผมผมสิผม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  อ่ะคนต่อไปคนต่อไปคืออิง คนนี้เออที่จริงแล้วเขาชื่อว่าน้ำอิงนะแต่ว่า คนส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าอิง เรียกว่าน้ำอิงสิ น้ำอิงก็น้ำอิง เออน้ำอิงนี่แหละเออเขาเลขที่แปด นะโอเคคนต่อไปคนต่อไป เก้าคนที่เลขที่เก้าผมไม่รู้ว่าใครนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นหยกนะเออหยกเขาไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะเขาอ้วนนิดนึงอ่ะเขาอ้วนแบบไม่ค่อยอ้วนอ่ะ นุ่นยังอ้วนกว่าเลย ผู้เล่นครับผู้เล่นมีคนหนึ่งที่อ้วนกว่าอีกในห้องเราเออนี่มัน หยกขอโทษนะที่ทำแบบนี้เออ เขาก็เป็นคนที่ใส่ดีเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะ เขาน่าจะเลขที่เก้าจำไม่ได้แล้วโอ้โหบางเลขนี่ผมจำไม่ได้นะผมต้องเอาแบบสุ่มๆอ่ะบางที หนึ่งถึงสิบผมจำได้ แต่ว่าเลขที่สิบขึ้นไปผมไม่รู้ ก็เอาสุ่มๆไปก่อนแล้วกัน นะครับผม ไปคนต่อไป คนตัดไปคนตัดไปที่ผมสุ่มมาได้คืออีคิวแต่ว่าอีคิวอ่ะส่วนสูงของเขาอ่ะเหมือนผมผมสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนเขาก็สูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าผมก็เลยให้เขาแต่งชุดเหมือนผม แม่งเลยนะ ว่าสูงเท่ากันก็ต้องใส่ชุดเท่ากันนะแต่บางทีในเกมอาจจะสูงสูงไม่เท่ากันสักเท่าไหร่ นะ ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้ด่านะแต่ว่าผมบอกอะไรบางอย่างนะครับผมไม่ได้ด่า แต่ว่าผมบอกก่อนนะคนเนี้ยโมโหง่าย โอเคนั่นแหละเออถัดไปถัดไป ต่อไปคนถัดไปก็คือพิวนะครับผมเออเขาตัวสูงมากเลยเออก็คลิปของเราอ่ะคือคลิปตลกใช่ไหมคนเราก็ต้องตลกด้วยสินี่พิวที่จริงเราก็ไม่ได้ตัวสูงขนาดนี้นะเออไม่ได้ตัวสูงขนาดนี้แต่ว่าคลิปเราอ่ะคือคลิป เน้นตลกไงเข้าใจปะ เน้นตลก เน้นตลกครับผมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
โอเค แล้วก็ เขาก็เป็นคนที่แบบ อะไรวะ ตัวสูงอะเออ เออเขาเป็นคนที่แบบ พูดไงเดี๋ยว ยิ้มตลอดเวลาเลยครับผมแต่ว่าในเกมดูหน้าเขาสิ หน้าเขามันคิดในใจว่า บอกว่า เออ หน้าเขาคิดในใจว่าไอตัวเตี้ยเปล่าเขาในใจเขาอาจจะพูดว่าไอตัวเตี้ยเปล่า วะ ไม่อะก็ประมาณนี้ อ่ะตัดไปเก้านาทีแล้วเอ้ยสิบนาทีอ่ะสิบนาทีแล้วคลิปนี้เออต้องนานมากแน่ๆเลยต้องมี อี พี สองแน่ๆเลยผมว่าไปคนถัดไป คนถัดไปคนถัดไปก็คือบาว บาวเขาเออสูงเหมือนกันแหละ แต่ว่าเออพิวอาจจะสูงกว่านะครับผมก็นี่แบบบาว เฮ้สวัสดี เอาบาวไม่พูด ผมบอกอะไรบางอย่างเขาเป็นคนฉลาดนะครับผมแต่ว่าเออ เขาฉลาดในการเขียนหรือการสะกด พูดได้ไหมว่าแบบนี้ เออ ขอโทษครับเออคุณต้องการส่วนบุญไหมครับ เออในใจเขาน่าจะพูดว่า เอ็งด่าฉันว่าเปรตสินะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ด่าคุณว่าเปรตว่าคุณอะ สูง เออ ช่างมัน ก็จัดไปก็คือ เออ ต้นหอม นะครับผมต้นหอมก็ เออ เป็นคนไม่รู้ว่าไงดีวะ เอ๊ะเป็นคนอะไร พูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่แบบโมโหง่ายเหมือนกันแหละเออเหมือนไอ้คิวอะ ไอ้คิวไม่ค่อยโมโหง่าย นะ โมโหง่ายนิดนึงคิวแต่ว่าเออก็ต้นหอมเนี่ยเออต้นหอมใช่ไหมเออโมโหง่ายตรงที่ ก็โมโหง่ายไหมวะเออโมโหง่ายกว่าไอ้คิวอะเออพูดง่ายๆ ถ้าเราแตะน้องตั้งตัวนะครับผมเขาก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรพะเตอร์เป็นบ้าเหรอ ผิดตรงไหนอ่ะก็คนไม่ได้ตั้งใจโดนนี่ เออแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนตั้งตั้งใจเลยนะ ใช่เปล่าวะ หรือไม่ได้ตั้งใจ หรือเปล่าวะ ก็ช่างมันแต่ว่าโฆษณาใกล้มาอีกแล้วอ่ะโฆษณาไปอะไรอ่ะ อ่ะไปจัดไป คนต่อไปก็คือสาวสาวก็จะเหมือนบ่าแล้วก็พิวนั่นแหละเออแต่ว่า เออที่มันที่ชุดมันอยู่ด้านหลังแบบนั้น มันคือบั๊กนะถ้าเราทำให้คนตัวสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นแบบมานี้แหละของเกม เออเมลอนเพกาครับผม ก็ขอไป เขาเป็นคนฉลาดครับผมตอนป สองเขาสอบได้ที่หนึ่ง อืมตอนป สองเขาสอบได้ที่หนึ่งปัจจุบันน่ะ ปัจจุบันน่ะคนที่สอบได้ที่หนึ่งอ่ะตอนนี้คนที่สอบป สามได้ที่หนึ่งอ่ะนั่นคือคนนี้เลยคนถัดไป ชวบ นี่คนนี้เลยพี่ คนนี้แหละสอบได้ที่หนึ่ง สอบป สามได้ที่หนึ่ง นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้แหละ คนนี้แหละ นะแต่ว่าเขาไม่ได้ตัวสูงเท่าผมนะ เขาเออ เตี้ยขนาดนี้ ผู้ชายผมจะเรียกว่าเตี้ยแต่ผู้หญิงอ่ะผมจะเรียกว่า ตัวเล็ก เออก็ผู้หญิงมันเขาโมโหง่ายใช่ไหมเออผมก็เลยแบบ พูดว่า พูดว่า เออตัว ตัวเล็กก็แล้วกันผู้ชายอ่ะ เรียกว่าตัวเตี้ย บางคนผมไม่กล้าพูดว่าเตี้ยเตี้ยนะโอเค ไม่สูงเท่านี้แต่ว่าถ้าผมปรับอีกอ่ะชุดน่ะมันจะอยู่ด้านหลังมันก็เลยดูน่าเกลียด นะ เฮ้ยคนต่อไป คนต่อไปก็คือแบมแบมเขาตัวสูงกว่าพิวอีก พิวสูงกว่าสำหรับผู้ชายแต่ว่าสำหรับผู้หญิงคือ เออ แบมแบมสูงกว่าแล้ว นะก็สูงกว่า อีกก็คือเด็กที่สูงกว่าสูงกว่าในห้องเรียนของผมแหละ นะครับผม เขาแบบ เป็นผู้หญิงนะผม เป็นผู้หญิงเนี่ย พูดได้ขนาดนั้น เออ คนต่อไปคนต่อไป คนต่อไป นะครับผมคือไบร์ทนะครับผม ไบร์ทก็เป็นผู้หญิง เออเขา เออ เป็นผู้หญิงนั่นแหละเออ เออเขาไม่ได้ตัวสูงขนาดนี้นะ อืมไม่ได้ตัวสูงขนาดนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นบั๊กในแล้วถ้ามันเป็นบั๊กมันก็น่าเกลียดใช่ไหม ใช่เราทำไงอ่ะ ก็จะปะ อย่า นะครับผมเออ คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป คนต่อไปนะครับผมข้าวหอมคนต่อไปคือข้าวหอมนะครับผมเขาจะเหมือนชื่อต้นหอมนะครับผมแต่ว่าเขาจะเป็นข้าวหอมนะ เข้าใจไหม เออเข้าใจไหม เออเขาก็เออแต่ว่าเขาหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับผมเขาไม่ใช่แฝดอะไรนะครับผมนี่มันคือการความบังบัง บังเอิญนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม บางทีทุกคนอาจจะเห็นด้านบนว่ามันมีคลิป เอ่อยูทูบเบอร์พวกเนี้ยถ่ายคลิปมาใหม่นะครับผมก็ไม่ต้องสนใจมัน เออ ลบไปหมด เอาต่อไป นี่อะไรเนี่ย นี่คนต่อไป คนถัดไปนั่นก็คือ คู่การนะครับผมคนนี้คือเด็กใหม่นะครับผมคู่การเด็กใหม่ป .สี่ ครับผมคู่การครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าใครคือเพื่อนเก่าที่ย้ายจากโรงเรียนแล้วก็ ก็กดไลค์สักสองไลค์ นะครับผม ผมก็จะมาบอกนะ ก็คู่การก็จะแบบ เป็นเด็กชอบแกล้งนะครับผมบางทีส่วนใหญ่เขาจะชอบแกล้งเจ้ากระจีผมนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า คนต่อไปตินตินเขาคือเขาคืออะไรวะ เขาคือ พูดไงวะ เอออืมเอออืมอาอืมอาอืมอืมอืมเขาคือญาติกับคู่กันนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่เขาจะพูดเรื่องไร้สาระครับผมสมมติเขาครูพูดเรื่องม้าครับผมเขาไปตอบยูม้ายูนิคอร์น เข้าใจไหม เข้าใจไหม อืม ติน ชื่อเหมือนใครวะ เหมือนตินใน Wednesday เลยอ่าแจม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  เออตินเออสิ่งที่กระทำไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไม่เป็นไรไม่ไป ตินก็เป็นคนที่ใส่ดีนะผมผมเล่นอะไรกับเขาเขาก็เล่นกับผมเข้าใจปะอย่างเช่นผม แบบทำมือเป็นตินอ่ะ อืม ตินใน Wednesday นะ ว่าเขาก็จะทำเป็นหั่นมือ แล้วก็ หั่นมือเป็นตินใน Wednesday นะเออ เขาที่ใส่ดีนะเขาเล่นกับผมนะครับผมอ่า คุณจะไป คุณจะไปก็คือกล้อง กล้องเนี่ยเออ เออกล้องเนี่ย เออทุกคนเกลียดเขาเยอะมากมากนะครับผมว่ากล้องอ่ะก็คือคนประเทศพม่าครับผมก็คือประเทศพม่าแล้วก็มาไทยครับผมเนี่ยกล้องแล้วก็พูดไทยได้นะครับผม ผมเกือบลืมเขาไปแล้วนะครับเนี่ยว่าทุกคนอ่ะเกลียดเขานะครับผม คนที่เกลียดมากที่สุดเกลียดเขามากที่สุดก็คือไอคิว นะ วันวันสมมติอ่ะ มีคนทะเลาะกับกล้องไอคิวก็มา มาหา แล้วก็มา เออด่าเขามาโน่นนี่นั่นประมาณนั้นนะครับผมอ่ะคนต่อไป เขาคนต่อไปผมบอกก่อนนะครับผมเขาเป็นพม่าครับผมแต่ว่าเขาไม่สามารถพูดได้ครับผมคนต่อไป คนถัดไปนั่นก็คือ ธนวัฒน์นั่นเองนะครับผมธนวัฒน์ ธนวัฒน์นะครับผมธนวัฒน์ก็เป็นคนพม่าเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า เขาพูด พม่าไม่ได้เอ้ยเขาพูดไทยไม่ได้นะครับผมเขาพูดไทยไม่ได้นะครับผม ธนวัฒน์ หรือเขามีชื่อเล่นหลายชื่อเล่นมากทั้งเลเล่แล้วก็ธนวัฒน์นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ คนต่อไป คนถัดไปนะครับผมก็คือผมมาพูดที่ห้องหน้าห้องน้ำครับผมว่าตรงนั้นเสียงดังมากน่าจะไม่ได้ยินเสียงผมบางทีโอเคก็คนต่อไปก็คือบาสผมเกือบลืมเขาแล้วถ้าใครไม่มาเรียนนะครับผมวันนี้บาสไม่มาเรียนผมก็จะลืมเขานั่นแหละเออ บาสก็เป็นคนแบบจะพูด คำว่าชงเชง หรือพูดคำว่าจิโน่เดง อะไรแบบนี้ผมก็ชอบลอกเลียนแบบคำเขามาพูดให้กับเขาครับผมแต่ว่าเขา ชอบพูดพูดคำหยาบซะมากกว่าครับผมถ้าเขาพูดคำหยาบซะมากกว่าเวลาผมพูดอะไร เขาเป็นเขาทำพ่อของเขาทำงานเป็นช่างตัดผมนะครับผม เออแล้วผมก็ไปตัดผมที่ร้านเขาด้วยแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นเขานะครับผมเวลาผมไปตัดผม นี่ครับผม อ่ะไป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 ได้ละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนของผมครับผมบางคนอ่ะบางคนอ่ะผมลืมครับผมลืมบางบางที่อ่ะผมอาจจะพูดชื่อเพื่อนไม่ครบนะครับผมว่าผมลืมนะครับผมเพื่อนตั้งสามสิบเอ็ดคนอ่ะ เออ ใครจะไปรู้เอ้ย ลืมอีกคนหนึ่งเฮ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ลืมคนนี้ได้ไงเนี่ยโอเคมาคนถัดไป โอเค แล้วก็ จะ อีกคนหนึ่งครับผมก็คือยูโรคนนี้เขาชื่อว่ายูโรครับผมยูโรยูโรจะกระกระไปเฮ้ยไม่ผมชอบล้อเขาแบบนี้ครับผมที่โรงเรียนนะ ก็ เขาเป็นคนอ่านหนังสือไม่ออกแค่คำว่าขาเนี่ยก็อ่านไม่ออก นะครับผม เข้าใจไหม แต่เขาสายตาดีครับผมเขามองแบบโคตรไกลเลยอะสมมติครูให้ลอกทีวีใช่ไหม เออให้ลอกโจทย์ในทีวีใช่ไหมก็ ทีวีก็อยู่ไกล
There have been rumors in the city about a monster that eats children, causing many parents to worry about their own children.
ตรงนี้
Their father, who is accompanied by his cute little daughter, thinks that this is just an urban myth and cannot possibly happen in real life.
เขาก็ ยังเห็นเลยอะ ครับ สายตาเขาจะดีไป ไหน ผมตรวจ สายตาเขาแล้ว
At this time, the little girl suddenly said she wanted to go to the toilet.
ดำปิ๊บปี มันคือ เกมอะมันก็เลยสายตา ก็เริ่ม โอเค ไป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 แล้ว
The mother was not there. Girl go by herself.
โอเคนะครับผม
The father continued reading the newspaper for a while,
สำหรับ เพื่อนสามสิบเอ็ดคนครับ ผมที่ผมบอก
but the little girl had not returned yet,
บาง ที่ผม
which made him feel strange.
อาจจะพูด เออพูดชื่อเพื่อนไม่ครบนะครับผมว่า
He went outside the window and called out to the little girl, but there was no response.
เพื่อนตั้งสามสิบเอ็ด คน ใครจะไปรู้เอาก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายใครชอบก็อย่า
Suddenly, the toilet door opened and a pregnant woman came out.
ลืมกดไลค์กด ติดตามแล้ว กดกระดิ่ง นะครับผม
The father quickly looked into the toilet, but there was only a couple of newspapers inside and the little girl was not there.
และไม่ต้อง พลาด คลิปต่อๆไป นะครับผมคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย